สรุปข่าว Apple ประจำสัปดาห์ อัปเดตวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2568 จะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ Apple ประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 95,359 ล้านดอลลาร์ Apple ปิดไตรมาสที่ 2 ปี 2025 เมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปี 2025 ที่ผ่านมา ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 95,359 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 5% ทำกำไรไป 24,780 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเช่นกัน สำหรับรายได้รายผลิตภัณฑ์ของ Apple ประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2025 มีดังนี้ครับ iPhone ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 46,841 ล้านดอลลาร์ ทำรายได้เพิ่มขึ้นครับ Mac ทำรายได้ไป 7,949 ล้านดอลลาร์ ทำรายได้เพิ่มขึ้น iPad ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 6,402 ล้านดอลลาร์ ทำรายได้เพิ่มขึ้น อุปกรณ์สวมใส่ บ้าน และอุปกรณ์เสริม ทำรายได้ไป 7,522 ล้านดอลลาร์ อันนี้รายได้ลดลงนะครับ และสุดท้ายทำสถิติใหม่ ธุรกิจบริการ ทำรายได้ไปทั้งสิ้น 26,645 ล้านดอลลาร์ Tim Cook เผยว่าไตรมาสนี้ธุรกิจบริการเติบโตขึ้นอย่างมาก และรู้สึกยินดีที่ได้เปิดตัว iPhone 16e Mac และ iPad รุ่นใหม่ และภูมิใจที่ได้ลดการปล่อยคาร์บอนได้ถึง 60% ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา Tim Cook เผย นโยบายขึ้นภาษีของทรัมป์กระทบกับ Apple อย่างไรบ้าง Tim Cook เผยว่าในไตรมาสเดือนมีนาคมปี 2025 ที่ผ่านมา Apple ได้รับผลกระทบภาษีเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจาก Apple สามารถจัดการ supply chain และสินค้าคงคลังได้ แต่ในไตรมาสเดือนมิถุนายนหรือไตรมาสหน้านั้น Tim Cook เผยว่า Apple จะยังไม่สามารถประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากมีความไม่แน่ไม่นอนหลายด้าน หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายภาษีใดๆ ในไตรมาสที่เหลือนะครับ Apple อาจมีต้นทุนเพิ่มขึ้นถึง 900 ล้านดอลลาร์ จากมูลค่าภาษีที่เพิ่มขึ้น รายงานเผยว่า Apple ได้ย้ายฐานผลิต iPhone เครื่องที่จำหน่ายในสหรัฐไปยังประเทศอื่นๆเกินครึ่งแล้วครับ ส่วน Mac iPad AirPods AppleWatch ยังเป็นสินค้าที่ผลิตในเวียดนาม โดยในเดือนมิถุนายนปี 2025 คาดว่า iPhone ส่วนใหญ่ที่ขายในสหรัฐจะนำเข้ามาจากอินเดีย ส่วนประเทศอื่นๆนะครับยังนำเข้าจากจีนเช่นเดิม Tim Cook ได้กล่าวชื่นชมทีมปฏิบัติการของ Apple ว่าทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในการจัดการ supply chain และสินค้าคงคลัง และ Apple จะเดินหน้าต่อไปเท่าที่ทำได้ครับ แม้โดนัลด์ทรัมป์จะประกาศระงับนโยบายขึ้นภาษีชั่วคราว 90 วัน และ Apple ยังคงได้รับการยกเว้นภาษีด้วย แต่ Apple ครับยังโดนภาษี 20% จากจีน ที่เป็นผลพวงมาจากนโยบายยาแรงของสหรัฐ และถึงแม้สินค้า Apple ส่วนใหญ่จะได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าจากจีน 25% แต่ก็มีสินค้าบางตัว เช่นอุปกรณ์เสริม Apple ครับ ยังโดนภาษีนำเข้าจากจีนรวมมากถึง 145% สุดท้ายครับ Tim Cook เผยว่ายังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับมาตรา 232 ที่เกี่ยวข้องกับมาตรการเก็บภาษีกับชิปเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งแน่นอนว่ามาตรการดังกล่าวจะส่งผลกระทบกับ Apple อย่างเต็มๆ Apple ออกโรงเตือนผู้ใช้บางรายให้ระวังการโจมตีด้วยสปายแวร์จากผู้ไม่หวังดี ก่อนจะไปชมข่าวถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ iMoD Official ของเราด้วยนะครับ TechCrunch รายงานข้อมูลว่า Apple ได้ส่งข้อความเตือนผู้ใช้ให้ระวังการโจมตีจากสปายแวร์ที่สนับสนุนจากรัฐบาล และมีนักข่าวชาวอิตาลีรายงานว่าพวกเขาได้รับข้อความนี้จาก Apple เช่นกัน ผ่าน iMessage และอีเมล ข้อความแจ้งเตือนจาก Apple ระบุว่า Apple ตรวจพบว่าคุณกำลังถูกโจมตีด้วยสปายแวร์จากผู้ไม่หวังดี ที่พยายามควบคุม iPhone ที่เชื่อมกับ Apple Account ของคุณจากระยะไกล แม้จะไม่สามารถยืนยันได้ 100% ในการตรวจจับการโจมตีดังกล่าว แต่ Apple ก็จริงจังกับคำเตือนนี้มาก และแนะนำให้ผู้ใช้ตระหนักถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง Apple ระบุว่าข้อความดังกล่าวถูกส่งไปยังผู้ใช้มากกว่า 100 ประเทศ พร้อมแนะนำให้ผู้ใช้เปิดโหมดล็อกดาวน์และอัปเดต iPhone ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งณตอนนี้ก็คือ iOS 18.4.1 และห้ามเปิดลิงก์หรือไฟล์แนบจากผู้ส่งที่ไม่รู้จักหรือไม่น่าเชื่อถือ Apple ครับได้มีการส่งการแจ้งเตือนลักษณะนี้แล้วให้กับผู้ใช้ที่เคยถูกโจมตีมาตั้งแต่ปี 2021 โดยหลายครั้งเนี่ยเกี่ยวข้องกับสปายแวร์จากบริษัทชื่อว่า NSO Group ที่เคยถูกสั่งฟ้อง และมีประเด็นกับ Apple มาก่อนหน้านี้ครับ Epic Games ยื่นขอสงบศึก Apple หาก Apple นำเกม Fortnite กลับมาใน App Store ทั่วโลก Tim Sweeney CEO ของ Epic Games โพสต์ใน X นะครับเผยว่าเกม Fortnite จะกลับมาอีกครั้งใน App Store สหรัฐภายในสัปดาห์หน้า หรือภายในสัปดาห์ของพฤษภาคมปี 2025 นี้นะครับ และได้เสนอสงบศึกกับ Apple โดยข้อเสนอที่ Sweeney ต้องการก็คือให้ Apple ทำตามคำสั่งศาลในประเด็นการไม่เก็บค่าธรรมเนียมธุรกรรมนอก App Store ทั่วโลกนำเกม Fortnite กลับมาขึ้นใน App Store ทั่วโลก และหาก Apple ทำตาม ทาง Epic Games ก็จะยุติทุกคดีความที่เคยฟ้องร้องทั้งหมดทั้งปัจจุบันและเตรียมฟ้องในอนาคต ก่อนหน้านี้ Apple ถูกศาลตัดสินแพ้คดี Epic Games ครับในประเด็นการละเมิดคำสั่งศาลเมื่อปี 2021 ที่ Apple ห้ามกีดกันทางการค้า เช่น ต้องเปิดให้นักพัฒนาสามารถโปรโมทลิงก์ธุรกรรมนอก App Store ได้ ไม่เก็บค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนอก App Store ซึ่งศาลชี้ว่า Apple จงใจละเมิดคำสั่งไม่ปฏิบัติตาม จึงถูกตัดสินให้แพ้คดีความครับ จากคำตัดสินของศาลทำให้ Apple ได้รับผลกระทบไปเต็มๆ เพราะหลังจากคำสั่งศาลปี 2021 ที่ผ่านมา Apple ได้ยื่นผ่อนผัน 3 ปีจากการอุทธรณ์และได้เริ่มปรับเปลี่ยนนโยบายในปี 2024 อย่างไรก็ตามสิ่งที่ Apple ทำนั้นก็เพียงแค่ยอมให้นักพัฒนาใส่ลิงก์ภายนอกได้เพียงลิงก์เดียว และถ้ามีธุรกรรมเกิดขึ้นกับลิงก์ภายนอก ก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียม 12-27% ซึ่งเป็นที่มาของการยื่นฟ้อง Apple โดย Epic Games และสุดท้ายก็ถูกศาลตัดสินว่า Apple แพ้คดีนั่นเองครับ ด้าน Apple เองก็ตอบกลับผ่านเว็บไซต์ MacSumo ว่าไม่เห็นด้วยกับการตัดสินดังกล่าว พร้อมจะยื่นอุทธรณ์ต่อไป ส่วนจะรับข้อเสนอการสงบศึกจากทาง Epic Games หรือไม่ก็ต้องรอดูกันนะครับ ลือ iOS 19 มีฟีเจอร์ iPhone พอร์ต USB-C ต่อหน้าจอเสริมใช้ Stage Manager เหมือน iPad ได้ Majin Bu รายงานว่าใน iOS 19 นั้น หากผู้ใช้ใช้ iPhone รุ่นพอร์ต USB-C ต่อกับหน้าจอภายนอก จะสามารถใช้ฟีเจอร์ Stage Manager ได้เหมือนกับ iPad แต่เนื่องจาก iPhone เป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดหน้าจอไม่ใหญ่เท่ากับ iPad ก็อาจจะมีการจำกัดหน้าต่าง หรือฟีเจอร์การทำงานบางอย่าง ไม่ได้เทียบเท่ากับ iPad ครับ Stage Manager ถูกใส่มาใน iPad OS 16 เป็นฟีเจอร์ที่ให้ผู้ใช้สามารถเปิดแอปได้หลายหน้าต่างพร้อมกัน สลับใช้งานแอปต่างๆ ไปมาได้ ตอนนี้นะครับรองรับใน iPad Air และ iPad Pro รายงานเผยว่าฟีเจอร์ตัวนี้จะใช้งานได้บน iPhone รุ่นพอร์ต USB-C นั่นหมายความว่าจะรองรับบน iPhone 15 หรือใหม่กว่าที่ติดตั้ง iOS 19 ณ ตอนนี้ iPhone ทั้งรุ่นพอร์ต Lightning และพอร์ต USB-C ก็สามารถเชื่อมต่อกับจอภายนอกได้ครับ แต่จะเป็นรูปแบบการสะท้อนหน้าจอ ไม่ได้เป็นการใช้งานอีกหนึ่งหน้าต่างเหมือนกับ Stage Manager จากข้อมูลจะเห็นได้ว่าฟีเจอร์ Stage Manager สำหรับ iPhone นั้น ที่ลือว่าจะมาใน iOS 19 ลักษณะจะคล้ายกับ DeX บนของ Galaxy ของ Samsung ที่มีมานานแล้วครับ Apple ประกาศจัดงาน WWDC ปี 2025 วันที่ 9 มิถุนายน ปี 2025 ส่วน Stage Manager จะมาใน iOS 19 แล้วก็ใช้ใน iPhone ได้หรือไม่ ก็ต้องรอดูกันในวันงานนะครับ Apple ล้มแผนใส่หน้าจอกันแสงสะท้อนใน iPhone 17 Pro Mac Rumors รายงานข้อมูลนะครับว่า Apple ได้ล้มแผนการใส่หน้าจอกันแสงสะท้อนมาใน iPhone 17 Pro เนื่องจากไม่ได้ผลที่น่าพอใจ และมีกระบวนการผลิตที่นาน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2024 ครับเคยมีรายงานจาก Instant Digital ว่า Apple ได้พัฒนาหน้าจอกันแสงสะท้อนแบบใหม่ ที่จะมาพร้อมกับคุณสมบัติการทนทานรอยขีดข่วนได้ดีกว่า Ceramic Shield แต่ข่าวนี้ก็เงียบหายไป เพราะ Apple อาจล้มแผนไปแล้ว Mac Rumors รายงานข้อมูลอ้างอิงจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือครับ เขาเผยว่า Apple เคยมีแผนที่จะใช้หน้าจอกันแสงสะท้อนใน iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max แต่เนื่องจากมีปัญหาในกระบวนการเคลือบหน้าจอจำนวนมากทำให้ Apple ยังไม่ใส่คุณสมบัตินี้มาใน iPhone 17 Pro กระบวนการการเคลือบหน้าจอกันแสงสะท้อนใน iPhone นั้น จะใช้เวลานานมาก หากต้องเคลือบบนหน้าจอ iPhone หลายล้านเครื่อง แม้ Apple จะวางแผนว่าจะใช้ในรุ่น Pro ก่อน แต่ก็ยังทำไม่ได้ในปี 2025 นี้ครับ iPhone รุ่นที่ Apple ขายอยู่ณตอนนี้ มีการเคลือบสารป้องกันรอยนิ้วมือ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ Apple ยังไม่ให้ความสำคัญกับการเคลือบจอกันแสงสะท้อนใน iPhone โดยอุปกรณ์ตัวอื่นอย่างเช่น iMac MacBook และ iPad Pro เป็นสินค้า Apple ที่มีตัวเลือกกระจกแบบนาโน ที่ช่วยลดแสงสะท้อนแล้ว แต่ใน iPhone เนี่ยยังไม่มีนะครับ รายงานเผยว่า Apple อาจเปลี่ยนรูปแบบการเคลือบหน้าจอ iPhone ที่เรียบง่ายกว่า หรืออาจใช้พื้นผิวนาโน แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้น และอาจยังไม่ถูกใส่มาใน iPhone 17 Pro ครับ ด้าน Samsung เองได้เปิดตัวหน้าจอแบบ Gorilla Glass Armor ใน Galaxy S24 Ultra ที่มีคุณสมบัติกันแสงสะท้อนบนหน้าจอได้มากถึง 75% ซึ่งคุณสมบัติตัวนี้ครับช่วยให้ผู้ใช้สามารถดูหน้าจอสมาร์ทโฟนได้คมชัดแม้อยู่ในที่แสงจ้าห้องที่มีแสงตกกระทบบนหน้าจอเยอะอย่างไรก็ตามหาก Apple เปิดตัวหน้าจอเคลือบกันแสงสะท้อนไม่ทันใน iPhone 17 Pro ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะถูกใส่ใน iPhone รุ่นถัดไปหากแก้ไขกระบวนการผลิตได้แล้ว ลือ iPhone 17 Air จะมาพร้อมแรม 12 GB เหมือนกับรุ่น Pro กัวหมิงชีรายงานข้อมูลว่า iPhone 17 Air iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max จะมาพร้อมกับแรม 12 GB ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเขาเคยรายงานไว้ว่าจะมีเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้นที่ได้ใช้แรม 12 GB โดยแรมที่ Apple จะนำมาใช้ใน iPhone นั้นกัวหมิงชีเผยว่าผลิตโดย Micron และ SK Hynix ด้าน iPhone 17 ตัวเริ่มต้นนั้นกัวหมิงชีเผยว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะมาพร้อมกับแรม 12 GB แต่เนื่องจากสายผลิตที่มีจำกัดอาจทำให้ไม่แน่ไม่นอนว่า iPhone รุ่นเริ่มต้นจะมาพร้อมกับแรมเหมือนกับรุ่นอื่นหรือไม่ซึ่งรายงานเผยว่า Apple จะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะใส่แรมเท่าไหร่ในเดือนพฤษภาคมปี 2025 นี้ iPhone 16 ทั้ง 4 รุ่นรุ่นก่อนหน้านี้ครับมาพร้อมกับแรม 8 GB เหมือนกันทุกรุ่นดังนั้นสมมติว่าถ้า iPhone 17 ได้อัปเกรดแรมเป็น 12 GB ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดแรมที่เพิ่มขึ้นมากและการอัปเกรดแรมที่เพิ่มขึ้นขนาดนี้คาดว่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน Apple Intelligence การทำงาน Multitasking ต่างๆให้ได้ดีขึ้น หาก iPhone 17 ตัวเริ่มต้นยังใช้แรม 8 GB นั้นกัวหมิงชีเผยว่าแรม 12 GB สำหรับ iPhone ทุกรุ่นอาจถูกใช้ในปีถัดไปหรือใน iPhone 18 Series นั่นเองแต่หลังจากรายงานของกัวหมิงชีนี้รายงานออกไปก็มีรายงานอีกข่าวนะครับบอกว่า iPhone 17 ทุกรุ่นจะมาพร้อมกับแรม 12 GB จะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันนะครับ เผยภาพเครื่องจำลอง iPhone 17 Air เครื่องบางปรับตำแหน่งพอร์ต USB-C Apple Track ได้เผยวิดีโอนะครับพร้อมเผยภาพเครื่องจำลอง iPhone 17 Air ที่โดยรวมแล้วเนี่ยก็เหมือนกับหลายสื่อที่เผยมาก่อนหน้านี้ที่ตัวเครื่องจะมีความบางมากๆเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นโดย iPhone 17 Air หรือว่าตัวเครื่องเนี่ยจะบางเพียง 5.5 มิลลิเมตรเท่านั้น จุดสนใจของเครื่องจำลองตัวนี้ก็คือพอร์ต USB-C ครับมีการปรับตำแหน่งใหม่โดยถ้าเราดูในแบบแนวนอนนี้จะเห็นว่าตัวพอร์ตอยู่ชิดขอบด้านล่างตัวเครื่องหรือชิดขอบด้านหลังตัวเครื่องไม่ได้อยู่กลางตัวเครื่องเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้คาดว่าเป็นการปรับปรุงเพื่อให้ตัวเครื่องมีพื้นที่ว่างพอสำหรับการวางหน้าจอครับภาพเครื่องจำลองตัวนี้ชี้ว่าลำโพงของ iPhone 17 Air ก็มีการปรับใหม่เช่นกันโดยมีรูลำโพงเพียงข้างละ2รูเท่านั้นอยู่ข้างพอร์ต USB-C ซึ่งในรุ่นก่อนหน้านะครับจะมีถึงข้างละ5รูสื่อว่าอาจมีการปรับพื้นที่ภายในให้สามารถวางชิ้นส่วนต่างๆภายในอย่างเช่นตัวแบตเตอรี่ชิปลำโพงและหน้าจอในตัวเครื่องที่บางมากๆได้ครับ iPhone 17 Air ตัวเครื่องยังมีรายงานบอกว่าจะมาพร้อมกล้องหลังตัวเดียวไม่มีช่องใส่ซิมซึ่งก็ล้วนเป็นแนวทางครับที่ทำให้ตัวเครื่องในบางมากๆและตัวเครื่องเนี่ยมีข่าวลือบอกว่าจะมาพร้อมกับชิป C1 ที่ช่วยให้ตัวเครื่องใช้พลังงานน้อยลงในกรณีที่เชื่อมต่อ 5G iPhone 17 Series คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกันยายนปี 2025 ตามกำหนดการปกติของ Apple ส่วนจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปข่าว Apple ประจำสัปดาห์ อัปเดตวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2568 เช่นเคยครับ สามารถไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook iMoD รวมถึงเว็บไซต์ iPhonemod.net ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMoD ด้วย คลิปนี้ผมเต้น iMoD ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ